พริกไทยตราไร่ทิพย์
แจ๋วพารวยวันนี้นะคะพาลงใต้ไปที่จังหวัดตรังค่ะที่นั่นมีมะเฟืองเยอะมากๆนะคะแต่ว่ารสชาติเนี่ยเปรี้ยวชาวบ้านก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรดังนั้นวันนี้เขามีการแปรรูปผลมะเฟืองให้กลายเป็นสบู่เหลวไปติดตามได้แจ๋วพารวยค่ะ วันนี้เราไปกันที่กลุ่ม Otop บ้านพินสวรรค์ตำบลวังมะปรางเหนืออำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังนะคะซึ่งที่นั่นเขาผลิตสบู่เหลวมะเฟืองกันค่ะตัวแทนกลุ่มนะคะบอกว่าที่มาของผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยเนื่องจากว่าในชุมชนมีต้นมะเฟืองเจริญเติบโตโอ้โหเรียกได้ว่าทั้งตำบลทุกบ้านมีพื้นที่ว่างมีต้นมะเฟืองค่ะด้วยผลสดที่เปรี้ยวจี๊ดทำให้ไม่มีใครสนใจนะคะแต่จริงๆแล้วผลมะเฟืองประโยชน์เยอะมากนะคะมีทั้งฟอสฟอรัสแคลเซียมรวมไปถึงวิตามิน A และวิตามิน C ด้วยนะคะตัวแทนกลุ่มแม่บ้านโดยอาจารย์นวลศรีสงชูนะคะอาจารย์โรงเรียนบ้านสวนป่าซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยก็มาช่วยกันคิดค้นสูตรสบู่เหลวมะเฟืองเพื่อให้ชาวบ้านได้ร่วมกันผลิตซึ่งการผลิตนั้นเขาเน้นเรื่องของความสะอาดนะคะแล้วก็กรรมวิธีการผลิตนั้นก็เรียกได้ว่าทุกขั้นตอนนั้นเอาใจใส่เป็นพิเศษหมักกันทิ้ง9 เดือนนะคะกว่าจะได้มาซึ่งสบู่เหลวมะเฟืองค่ะการจำหน่ายนะคะตอนแรกเนี่ยก็ขายในหน้าร้านที่ชุมชนปรากฏว่าผลตอบรับดีมากยอดนะคะก็เริ่มมีคนสั่งซื้อขึ้นเรื่อยๆจนล่าสุดนะคะในปี 2556 นี้คาดการณ์นะคะว่าน่าจะทะลุ 300,000 บาทเพราะว่าตอนนี้นะคะเขามีคู่ค้าจากต่างประเทศด้วยคือมีทั้งจีนอินเดียแล้วก็นิวซีแลนด์ด้วยค่ะที่สำคัญวันนี้เป็น Otop ระดับ 5 ดาวนะคะของจังหวัดตรังในปี 2555 ด้วยใครสนใจนะคะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กลุ่ม Otop บ้านพินสวรรค์ 0835021847 0835021847 ขอบคุณคุณเมธีเมืองแก้วและคุณอำนาจสุวรรณคีรีผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดตรังด้วยค่ะ
ไม่ส่งเรื่องท่องเที่ยวก็ส่งพารวยนะขยันจริงๆ
ใช่แล้วมีทุกอย่างจริงๆค่ะ
ค่ะเสื้อผ้าวันนี้จากเจสสิก้าและเจสสิก้าเรดค่ะเครื่องประดับมิสพริตตี้สยามสแควร์ซอย 2นะคะ
ค่ะวันนี้พวกเราแจ๋ว
ค่ะ แจ๋วค่ะ
ค่ะ
ลาไปก่อนนะคะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณให้เจ้าไปกับเราสิ เจ้าที่ใจ เจ้าที่